เดินครั้งที่สอง ใส่เสื้อผ้าต้องให้ เข้าชุด
อืม
สี
อ่ะ
เสื้อผ้าต้องเข้าชุดนะแก่ไงก็ต้องแต่งตัวดูดี
ไม่ได้เข้าชุดเลย
ก็เนี่ยเข้าชุดใช้ได้
ใช้สีแค่หาสีให้
ให้สีมันกลมกลืนกัน
เออคล้ายๆกัน เรามีเราก็หามาใส่เราซื้อเสื้อผ้าไว้เยอะจะตาย พักนี้ไปงานก็ไม่ได้ไปส่งเพลงก็มา แขวนเฉยไว้อยู่
ผมเชื่อแล้วผู้หญิงอายุเยอะแค่ไหนก็ต้องสวยกัน
นี่สวยไหม
สวย สวยตลอดกาล
300 ปี 3,000
สาว2,000 ปี
เออ ไอ้ก่อนนี้อาม่าไม่แต่งตัว
ใช่แต่ก่อนนี้
ตอนที่เป็น
ไม่แต่งตัว
อยู่เสาชิงช้าไม่มีอะไรแต่ง
ก็จนขนาดนั้นจะอะไรแต่งอ่ะ
ปีหนึ่งให้สองชุดทั้งนอนทั้ง ทำงาน
ทั้งนอนทั้งทำงานสองชุดปีหนึ่ง
เออ แล้วก็ไม่มี
ใส่ สักวันนี้พรุ่งนี้ใส่
ใช่ แล้วก็ต้องไปเก็บผ้าเก่าๆก้นรูๆแล้วเอามา ปะเย็บใส่หน่อย ไม่พอใส่ ตอนนี้มีเราก็เอาใส่เยอะๆหน่อย ไปดูเจ้านู้นก็ได้แกงอ่ะเจ้านู้นน่ะ
หน้าหมู่บ้าน
ฮะเออตรงนั้นไปดูไม่เคยซื้อนะ
ก็มาบอกจะซื้อไอ้ผักบุ้งไอ้แกงส้มเขาไง
เขาบอกวันจันทร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาบอกวันจันทร์
เออจำไม่ได้เลยเองอ่ะ ไอ้จะเอาหมูย่างหรือเปล่า
ไม่เอา
เหรอ
ตลาดเดี๋ยวนี้หลายตลาดปิดหมดแม่ค้าก็เลยไม่ขายของ
เออ
เพราะไม่รู้จะซื้อของที่ไหนมาขายวัตถุดิบ
ใช่
หาวัตถุดิบมาขายของยังยากเลยเดี๋ยวนี้
อืม
เขาบอกซื้อเจ้าใหม่ก็แพงของ เขาเลยไม่ขาย ปิด มีไม่กี่หมู่บ้านนะที่มีรถสามล้ออยู่ เมื่อวานที่บ้านเด็ดโหระพามากินตั้งเยอะ ตอนนี้กำลังเอาเมล็ดพริกโปรยโปรยไปอยู่ไม่รู้จะขึ้นว่าเม็ดพริก
ขึ้นปล่อยแล้วขึ้น
ฮะ
ขึ้น
ขึ้นไหม
ขึ้น พรวนดินก่อน
แล้วก็เอาเม็ดมะนาวใส่ลงไปด้วย
พรวนดินอ่ะพรวนนะป่ะ
ไม่ได้พวนนะจับมันโยนโยนเลย
ต้องพรวน
แล้วต้องปิดเอาดินกบด้วยว่ะ
เออ
โอ้ยงั้นใส่กบไม่ขึ้นไงหรือเปล่า
ของเองดินแข็งเองต้องพรวนก่อน
อือฮึ
เม็ดลงไปมันจะได้ออกราก รากมันอ่อนมันต้องการดินอ่อนๆ
อือหือ พูดถูก
กูว่ามีหัวสมองนะอย่ารู้ว่า ดูถูกกูนะ
ไม่เคยเห็นปลูกเลยแล้วรู้ได้ไงวะ
อะ
ไม่เคยปลูกแล้วรู้ได้ไงวะ
กูว่าคิดเอาเอง คิดอะไรเองได้ อืม
ครั้งที่สองจบอีกแล้ว